ปีเริ่มแรกของปีนักษัตริย์คำว่าขานหรือเสือเนี่ยขานมันแปลว่าเสือคือเป็นเจ้าป่าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายแต่มีบารมีคือมีคนกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมีความสง่างามของอัตลักษณ์ของตัวจงสู้อย่างเสือคืออัตลักษณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นคนสง่างามอยู่แล้วมีคนเกรงขามมีบารมีในตัวอยู่แล้วคำว่าอัตลักษณ์หรือเป็นเจ้าป่าเนี่ยมันต้องคุมคนแล้วมันต้องสู้อย่างเสือลูกคือต้องสู้อย่างสง่างามสู้แล้วเป็นไปได้เหนื่อยแล้วเป็นไปได้หมายถึงจะต้องเหนื่อยนะลูกคือมันจะต้องเหนื่อยมันจะต้องสู้มันต้องเป็นนักสู้อย่าท้อคำว่าเสือหนูลองนึกไปถึงภาพของเสือสิที่มันเป็นเจ้าป่าเพราะฉะนั้นเราต้องสู้อย่างเสือคือต้องเหนื่อยอยู่แล้วล่ะคือคืออย่ามาบ่นว่าเฮ้ยปีนี้ชงปีนี้ชังไม่ต้องมาคุยกับป้าปีเสือมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วแต่เหนื่อยอย่างสง่างามเหนื่อยแล้วเป็นไปได้สู้แล้วมันสามารถเป็นไปได้ไม่ใช่สู้ซีซัวคือจะต้องสู้แบบมีมีชั้นมีเชิงคือคำว่าต้องเหนื่อยเพราะเราจะต้องคุมคนเจ้าป่าเนี่ยต้องคุมคนต้องเป็นแม่ทัพในกองเพราะฉะนั้นในการสู้ของเราเนี่ยไม่ต้องบ่นยังไงก็ต้องสู้เพราะมันเป็นปีเสือยิ่งใครครบรอบปีเสือเนี่ยไม่ต้องมาพูดคำชงกับป้าครูบาอาจารย์ป้าไม่ได้มีคำชมไม่มีคำว่าชงแต่มันอาจจะเบาลงเล็กลงแต่ทีนี้เราต้องสู้ตอนนี้คำว่าเหนื่อยไม่ต้องบ่นเพราะมันคือปีขาลไงลูกต้องสู้เท่านั้นต้องอดทนเท่านั้นต้อง เหนื่อยเท่านั้นแต่เหนื่อยแล้วได้ผลได้ผลลัพธ์เป็นไปได้มีการเพิ่มขึ้นไม่ใช่สู้แบบซีซัวโอเคนะลูกนะตอนนี้ปีขาลนะลูกปีขาลเนี่ยบอกได้เลยเหนื่อยทุกคนจะต้องสู้ทุกคนไม่จำเป็นต้องวันไหนเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเหนื่อยกับการงานหรือต้องเหนื่อยกับอะไรที่บุกเบิกเนี่ยขอให้ยินดีเลยเพราะเราเป็นการเริ่มต้นที่ดีคนปีเสือแม้กระทั่งดวงเมืองก็เกิดปีขาลนะกรุงรัตนโกสินทร์ของเราจับจากนู้นมามาตั้งที่นี่นะลูกมาตั้งโดยบังเอิญด้วยนะเนี่ยปีนี้เป็นปีเมืองนะลูกเป็นปีที่ตั้งหลักเมืองด้วยแน่นอนที่สุดแม่นยำที่สุดเชื่อป้านะลูกป้าตุ่มเลขทิพญาณ